เชิญครับ
ครับคุณวุฒินันท์ครับผมยืนอยู่ที่บริเวณสวนสันติชัยปราการนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในสวนสาธารณะ 28 แห่งที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มาร่วมประเพณีลอยกระทงกันนั่นเองครับบรรยากาศบ่ายๆของที่นี่นะครับผมก็เริ่มเห็นผู้คนนะฮะต่างทยอยกันมาเตรียมตัวนะครับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเพื่อที่จะรอเวลานะครับในการลอยกระทงในช่วงค่ำๆนั่นเองนะครับแต่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดนะฮะเห็นที่จะเป็นเหล่าพ่อค้าแม่ค้านะครับที่มาจับจองพื้นที่ขายของกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนั่นเองโดยปีนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้านำกระทงมาจำหน่ายกันนั้นนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกระทงนะครับที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็ย่อยสลายง่ายนั่นเองส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่มีการรณรงค์นะครับให้ใช้วัสดุธรรมชาติในการมาทำกระทงนั่นเอง ที่เห็นนะครับก็มีกระทงที่ทำมาจากขนมปังนะครับมีการประดิษฐ์เป็นรูปสัตว์ต่างๆมีสีสันสวยงาม มีกระทงนะครับที่ทำมาจากจานนะครับที่เป็นจาน ทำมาจากมันสำปะหลังนะครับที่ย่อยสลายง่ายเมื่อโดนน้ำรวมถึงนะครับมีการทำกระทงแบบดั้งเดิมอย่างใบตองแล้วก็ต้นกล้วยเนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับนอกจากนั้นยังมีกระทงที่มีการใส่ไอเดียเน้นวัสดุที่ทำมาจากของรีไซเคิลนะครับอย่างกระทงที่ทำมาจากลอตเตอรี่หรือแม้กระทงที่ใช้กรวยไอศครีมมาประดิษฐ์เสริมสร้างสีสันก็มีให้เห็นนะครับ และจากการพูดคุยนะฮะสอบถามเหล่าพ่อค้าแม่ค้านะครับคาดว่า เขามีการบอกนะครับคาดว่าลอยกระทงปีนี้น่าจะคึกคักน้อยกว่าปีก่อนๆนะครับเนื่องจากส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากอยู่ในช่วงการถวายอาลัยต่อสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกรวมถึงมีเหตุการณ์การชุมนุมอยู่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งที่สวนสันติชัยปราการแห่งนี้นะครับก็ยังคงมีกิจกรรม เช่นทุกปีนะครับโดยปีนี้จัดภายใต้ชื่อลอยกระทงสร้างสุขณชุมชนบางลำพูโดยงานนะครับที่จะจัดขึ้นจะมีเริ่มตั้งแต่ตอน 4 โมงเย็นเป็นต้นไปยาวไปจนถึง 4 ทุ่ม ได้มีการเตรียมเวทีนะครับมีการประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับมีการโชว์ของดีของชุมชนบางลำพูนะครับมีการแสดงดนตรีไทยรวมถึงนะฮะซุ้มอาหารที่มีจัดจำหน่ายให้ได้ชิมให้ได้ช็อปกันด้วยครับ แล้วที่สวนสันติชัยปราการแห่งนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นด้านหลังผมนะฮะจะเป็นเรือนะครับที่เป็นเรือของหน่วยงานต่างๆนะครับถูกประดับประดาตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะครับซึ่งจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาปล่อยเรือแล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในยามค่ำคืนเพื่อที่จะให้ผู้คนนะครับได้เห็นถึงความสวยงามนั่นเอง และก็เชื่อแน่นะครับว่าค่ำคืนนี้ที่บริเวณสวนสันติชัยปราการน่าจะมีคนนะครับมาร่วมลอยกระทงกันอย่างคึกคักเพราะว่าถ้ามองจากตรงนี้นะครับจุดที่ผมยืนอยู่ในตอนค่ำคืนจะเห็นวิวสวยงามของสะพานพระราม 8 อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับประชาชนที่จะมา ร่วมประเพณีลอยกระทงที่สวนสันติชัยปราการแห่งนี้นะครับเขามีการติดป้ายนะครับงดจำหน่าย แล้วก็ห้ามนำนะครับพวกพลุประทัดนะครับรวมถึงของมึนเมาเข้ามาในพื้นที่ ส่วนใครนะครับที่อยากจะร่วมลอยกระทงนะฮะเขาก็มีการเตรียมอุปกรณ์เป็นไม้ยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถนำกระทงวางบนแท่นนะครับแล้วก็หย่อนไปในแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับโดยรวมในช่วงบ่ายก่อนที่จะมีประเพณีลอยกระทงที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับคุณวุฒินันท์ครับ
ขอบคุณนะครับคุณสัตคุณ